ยกข่าวภาพนิ่ง มีมีมีอันนี้ใช้การ์ดอะไรอ่ะ
ผมวิ่งมานะ
อ่า
เนี่ยมันมันชนชนเสร็จแล้วมันก็มีคน สามสี่คนอ่ะ
คือเห็นตอนชนแล้วเหรอหรือว่าเห็น
อ่าผมเห็นตอนตอนชนแล้ว
อ๋อเห็นตอนชน
นะ
อ่า
ชนนี่เลยพี่
ชนป้ายใช่ไหม
อ่า ชนแล้วแป๊บเดียวไฟยังไม่ลุกควันขึ้นก่อน
อ๋อ
สักพัก สามสี่คนนะไปช่วยกันผลัก ผลักมันไม่ยอมพลิกอ่ะ จะช่วยเอาคนออกมาแล้วไม่ยอมพลิกไง
อ่า
ก็เลยทำไงไฟลุกขึ้นแรงก็หนีกันหมดเลย
อ๋อไฟลุก
เออผมก็เลยขับรถออกนอกว่าไปจอด
ตอนนั้นตอนนั้นเห็นบอกว่ามีการทุบกระจกด้วยปะ
มาเออมันเขาทุบกันแหละแต่มันทำไม่ได้ไง
แล้วแล้วคือคนเขาตายยังตอนนั้นอ่ะ
ยังมีไฟยังลุกอยู่ไฟมันลุกขึ้นข้างหน้า
เราได้เขาเขาตะโกนอะไรไหมเขาเขาเรียกร้องขอความช่วยเหลืออะไรไหม
นะ ไม่ได้ยินอะไรตอนตอนนั้นคือแต่ละคน
เขาเขาโบกมือป่ะเขาทำยังไงคนข้างในอ่ะ
ตอนนั้นยังยังไม่เห็นว่ามันทำอะไรอยู่เปล่าเพราะว่ามันคนกำลังจะช่วยกันผลักรถไง
อ๋อ
จะช่วยผลักให้มันพลิกคว่ำมาฝั่งนี้ไงเพื่อจะช่วยคนไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
เห็นคนแล้วมันจะทำอะไรไม่ได้คือ
อ่าอ่า
มันไม่พลิกเพราะว่าพลิกไม่ได้เพราะว่าไฟมันลุกแรงมันร้อน
อ๋อ
เอ้าเอ้า
น่าเป็นผู้ชาย นะ
โอเคครับ
ติดกัน
ไม่เป็นไร